หลังจากที่โดนกดดันในคอมเมนต์และในแชทอย่างหนัก
ว่าพี่คะหนูรอร้านพี่ทำแมงกะพรุนหัวกระสุนอยู่นะคะ
ไม่ใช่ว่าเล่นตัวหรือลีลาแต่อย่างใดนะคะ แต่ราคาแมงกะพรุนมันไม่นิ่งสักที
อิงรู้ตั้งแต่ได้กินครั้งแรกแล้วล่ะค่ะว่าเมนูนี้ต้องเข้ามาอยู่ในร้านอิงแน่ๆแต่จะทำมาขายทั้งทีคุณภาพก็ต้องดีราคาก็ต้องดีด้วย
แน่ ระหว่างที่อิงรอราคาแมงกะพรุนลงเนี่ยอิงก็ศึกษาหาความรู้วิธีที่จะทำให้มันดีที่สุดอยู่ค่ะ
และวันนี้มาถึงแล้วจ้าวันนี้มีแมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วนะครับ
หนึ่งกระปุกอิงจะใส่ประมาณ 3-4 หัวค่ะเมนูนี้ใส่กระเทียมโทนดองด้วยค่ะน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีนี้เป็นสูตรพิเศษเฉพาะแมงกะพรุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อย
จะบรรจุใส่กระป๋องไปให้แบบนี้นะคะได้รับไปแล้วเปิดทานได้เลยค่ะ
กระปุกนี้ราคา 280 บาทเท่านั้นค่ะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้พร้อมทาน
อันนี้จะตัดให้ดูค่ะ ตอนน้ำดองซีอิ๊วมันเข้าเนื้อแล้วค่ะ เนื้อจะเป็นเจลลี่ใสแบบนี้เลยย้ำนะคะว่าที่ร้านไม่เค็มแน่นอนกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆที่อิงแถมไปให้นะคะ
ค่ะ
เข้ากันมาก
มันกรอบในเนื้อมันเลยอ่ะ
พี่ๆคนไหนที่ได้ไปแล้วแมงกะพรุนมันหัวใหญ่มาก จะกัดกินแล้วก็ไม่ถนัดอย่างเงี้ยอิงแนะนำให้ตัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่กรอบ
อิงเทสมาหลายตัวแล้วค่ะกรอบสนั่นทุกตัว